สวัสดีนักเรียนป .หก ทุกคนนะคะครูปุ้ยเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ Fun game เนี่ยแปลว่าเกมที่สนุก เดี๋ยวครูจะไปอย่างเร็วหน่อยนะคะ เพื่อให้นักเรียนไม่เสียเวลามากนะคะ Objective เนี่ยตรงนี้แปลว่าวัตถุประสงค์นะคะในการเรียนของชั่วโมงนี้ แล้วคำว่านะคะ student ตรงนี้ก็คือนักเรียนนะคะ นักเรียนดู สามคำนี้นะ are able to เนี่ยตรงนี้เนี่ยแปลว่าสามารถนะคะ คือนักเรียนสามารถทำอะไรได้นะในชั่วโมงนี้นะเมื่อเอ่อเรียนจบ ข้อแรกนะคะก็คือ pronounce นะคะสามารถที่จะออกเสียงได้ถูกต้องแล้วก็ spell ก็คือสะกดนะคะ and และนะคะ tell แปลว่าบอกบอกอะไรนะคะ the meaning of the word ก็คือความหมายของคำศัพท์นะคะ about เกี่ยวกับเกมนะเกี่ยวกับเกมเป็นยังไง correctly อย่างถูกต้อง อย่างถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อที่ สอง นักเรียนต้องนะคะสามารถที่จะ write ก็คือเขียน เขียนนะคะ and และนะคะ tell the information นะคะก็คือบอกนะข้อมูลข้อมูลนะ about เกี่ยวกับเกมนะเกี่ยวกับเกมที่เขานำเสนอที่เขาสอนนะ correctly อย่างถูกต้อง ต่อไปนะคะ let's talk เราจะเราจะมานะพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ about game ก็คือเกี่ยวกับเกมมาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่า you นะคะก็คือเธอเนี่ยนะคะ like to play นะคะชอบที่จะเล่นนะ what game เกมอะไร ต่อไปอ่า you เธอนะคะ play game ก็คือเล่นเกมนะคะ how often บ่อยแค่ไหน ต่อไป you เธอนะคะ know ก็แปลว่ารู้นะคะ how to แปลว่าวิธีการ วิธีการ play แปลว่าเล่นนะคะ it ก็คือมัน มันในที่นี้คืออะไร คือเกมนะคะเธอรู้วิธีการเล่นมันหรือไม่ ตรงนี้ let review review แปลว่าทบทวน let แปลว่าเอ่อเป็นการเชิญชวนนะคะ ก็คือเรามาทบทวนนะคะกันเถอะนะคะแล้วก็เกมก็คือเกม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือการปาลูกดอกนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า darts นะคะ darts นะคะ darts นะคะ ตรงนี้นะคะสะกด D A R T S นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะเป็นหมากรุกนะคะ หมากรุกเอ่อก็จะเรียกว่า chess นะ C H E S S นะคะ อันนี้นะคะบิงโกนะคะ เพราะว่าเขาเขียนเอาไว้แล้วนะคะบิงโกอยู่ด้านล่าง อ่าอันนี้นะคะข้อ E นะคะ bingo นี่หมาก horse นะคะ ถ้าหมาก horse เนี่ยเราจะเรียกว่า checker นะคะ checkers มี s checkers นะคะ เป็น C H E C K E R S นะคะหมาก horse เอ่ออันนี้เขาเฉลยแล้วเห็นไหมคะ ก็คือทบทวนอีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการปาลูกดอกนะคะปาเอ่อเราจะเรียกว่า dart ต่อไปอันนี้หมากรุกนะคะ หมากรุกเนี่ยเราก็จะเรียกว่า chess ข้อ สี่ นะคะ ต่อไปอันนี้นะคะบิงโกนะคือเกมบิงโกก็จะเป็นข้อ E นะคะเอ่อตรงนี้โดมิโนโดมิโนเนี่ยนะคะก็คือทางด้านซ้ายตรงนี้นักเรียนก็จะเห็นนะคะเอ่อเป็นตัวที่เขาจะเอามา วางให้ตั้งตรงนะคะ แล้วก็ล้มลงหมดทุกตัวนะคะ ใครที่ล้มลงมากที่สุดก็จะชนะนะคะอ่ะตรงนี้ก็บอกว่า the number นะคะ of point นะคะ ก็คือนะหมายเลข หมายเลขนะคะของอะไร point ก็คือคะแนนที่ได้รับนะใน in a game ก็คือในเกมเนี่ยนะคะ หรือนะคะหรือ competition เนี่ยก็คือการแข่งขันเนี่ยเรียกว่าอะไรนะใช้คำศัพท์ว่าอะไรในภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่าตัวเลขนะคะตัวเลขของคะแนนก็คือสกอร์นะเขาเฉลยแล้วนะคะคือสกอร์ต่อไป a person นะก็คือคนนะคะที่นะตรงนี้เขาละคำว่าที่ไว้นะ you are นะคะ competing นะคะ against against นะคะก็คือคนที่คุณเนี่ยกำลังแข่งขันด้วยนะก็คือคู่แข่งคู่ต่อสู้นะคะอ่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยก็คือจะเรียกว่า component component นะคะต่อไปตรงนี้อ่าเดี๋ยวครูบอกตรงนี้นิดนึงนะคะ new word นะ word แปลว่าคำศัพท์ มี new มาขยายคำศัพท์แปลว่าคำศัพท์ใหม่นะคะทีนี้ตรงนี้นะเอ่อ definition เนี่ยก็คือเอ่อคำนิยามนะคะ to take something ก็คือการที่เรานำบางอย่างนะคะหรือนะ someone ใครบางคนเนี่ย away นะคะก็คือออกไปนะ from somewhere ก็คือออกไปจากนะที่ไหนสักแห่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะแปลว่าย้ายนะคะหรือว่าลบออกเอาออกนะคะ remove นะคะ ตรงนี้ question แปลว่าคำถาม and เครื่องหมายแบบนี้นะคะก็คือแปลว่า and นะคะ answer แปลว่าคำตอบ เรามาดูคำถามเขาบอกว่า how do we นะ we แปลว่าพวกเรา พวกเราเนี่ย play ก็คือเล่น เล่นบิงโก how อย่างไรนะคะ เวลาเราจะตอบนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องรู้นะคะวิธีการเล่นก่อนเราถึงจะตอบได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาอธิบายมาแล้วนะคะ you need need แปลว่าจำเป็นต้องนะจำเป็นต้องอะไรบ้างอ่าจำเป็นต้องเอ่อมีนะคะมีเอ่อ bingo card นะคะอ่ามีบัตรบิงโกก่อนนะคะ and chip นะคะอ่าแล้วก็ชิปเนี่ยก็คือน่าจะเป็นตัวเดินนะคะ there are two or more player ก็ there are ตรงนี้นะจำไว้เลยว่าแปลว่ามีนะคะอ่าที่มันใช้ there are เนี่ยเพราะว่าด้านหลังเนี่ยนะคะสิ่งที่ตามมามีจำนวนตั้งแต่สองถ้วนขึ้นไปนะคะมีนะคะสองเอ่อผู้เล่นเราต้องแปลผู้เล่นก่อนนะคะ player ตรงนี้ผู้เล่นเนี่ยนะคะสองนะคะหรือนะคะ more ก็คือมากกว่า activity ตรงนี้แปลว่ากิจกรรม แล้วก็ let's play เนี่ยแปลว่าเอ่อพวกเรามาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ใบงานนะคะอยู่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวครูอธิบายให้หมดเลยนะคะอ่า worksheet ที่สี่เนี่ยเขาบอกว่า I like to play a game a game นะคะเอ่อฉันเนี่ยชอบที่จะเล่นเกมนะคะ instruction ตรงนี้แปลว่าคำชี้แจงนะคะอ่า teacher เนี่ยก็คือครูนะคะ divide ก็คือแบ่งแบ่งแบ่งใคร แบ่ง student นะคะ into three group ก็คือแบ่งนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่มนะเท่าๆกันนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือจะได้เอ่อข้อมูลนะคะเอ่อหรือว่าบัตรข้อความเกี่ยวกับเกมบิงโก กลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับเกมลูกดอกนะคะก็คือ dart นะคะแล้วก็กลุ่มที่สามมันก็จะเป็นนะคะเอ่อมา horse นะคะก็คือเอ่อ checker ต่อไปเขาบอกว่า each student นะคะนักเรียนแต่ละคนเนี่ยนะคะจะ get คำว่า get เนี่ยแปลว่าได้รับได้รับอะไรนะคะ card เอ่อ game card นะคะ game card เนี่ยมันจะแปลว่าเอ่อบัตรที่ใช้เล่นเกมนะคะก็คือเอ่อแต่ละชนิดเกมนะคะกลุ่มละหนึ่งเกมนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะ student นะคะนักเรียนนะคะ fill fill ก็คือเติมเติมอะไร their game information นะคะก็คือเติมข้อมูล information แปลว่าข้อมูลนะคะเอ่อ apostrophe s ตรงนี้แปลว่าของ ข้อมูลของนะ their game อ่าเกมของพวกเขา ถ้าเกิดใครนะได้บิงโก ก็เติมข้อมูลเกี่ยวกับบิงโกนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ student ก็คือนักเรียนนะคะ ask นะคะ their friend ก็คือให้ถามเพื่อนของเขานะคะอ่าถามเพื่อนของเขาแล้วก็ choose นะคะก็คือให้เลือกให้เลือกเอ่อ the game information นะคะให้เลือกข้อมูลของเกมนะคะและจากนั้นทำอะไรนะคะแล้วก็มา fill นะคะ ตรงที่เขาบอกว่าให้เลือกเนี่ยเนื่องจากว่าเขาจะกำหนดคำนะคะเขาเขาให้คำมาแล้วนักเรียนสังเกตนะถ้าบิงโกเนี่ยเขาจะให้คำมาเห็นไหมคะอ่าเขาจะให้คำมาแล้ว แถวนี้นะไปตอบในเอ่อกลุ่มที่ได้รับบิงโกไปนะส่วนแถวที่ สอง ก็จะเป็นของ darts ก็คือปาลูกดอก แล้วก็ checker เนี่ยก็คือหมากฮอสนะคะอ่าตรงนี้เขากำหนดมาแล้วเราก็เลือกเอาจากตรงนี้เราไม่ต้องไปคิดเองนะคะ ตรงนี้คือจะง่ายมากพอมีตรงนี้แล้วนะคะอ่าต่อไปนะคะให้ fill the information นะคะ in the table นะคะก็ให้เติมข้อมูลลงในนะคะตารางนะตารางก็คือชื่อนะอ่าเราก็ใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ how to play วิธีการเล่นนะคะ โดยนำคำตรงนี้เนี่ยน่าจะสังเกตนะคะว่าเอ่อช่องว่างที่เขาให้มาแต่ละเกมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แล้วนะคะเอ่อคำที่เขากำหนดมาเนี่ยนะคะก็จะมี สี่ แห่งเหมือนกัน แล้วพอมาเติมก็จะมาเติมช่องว่างทั้งหมด สี่ แห่งมันก็จะเอ่อ match กันพอดีหรือว่าเอ่อลงตัวพอดีนะคะ information card มาให้เนี่ยซึ่งง่ายมากนะง่ายมากเอ่อช่วยให้เราเนี่ยเติมข้อความได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เพียงแค่นะเพียงแค่ดูว่าเราเนี่ยได้อะไรเราได้บิงโกหรือเปล่า ถ้าเราได้บิงโกใช่ไหมคะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเราก็ไปดูในตารางนะคะว่าไล่ดูอ่า you เรามีไหมถ้า you need เนี่ยเรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะ go เนี่ย you need มีอยู่แล้ว แล้วก็เราก็หาคำนะคะที่อยู่หลัง need เนี่ยนะคะอยู่หลัง need นะคะว่าเขาเขียนว่าอะไรอยู่หลัง need แต่ไม่เกินคำว่า there ตรงนี้เห็นไหมอ่าอยู่หลัง need แต่ไม่เกินคำว่า there นะคะ เราก็ไปดูมาอ่าอยู่หลัง need แต่ไม่เกิน there ก็ตั้งตั้งแต่ bingo ตรงนี้ card and chip อ่าแล้วก็นำตรงนี้ไปเติมลงในช่องว่างนะเพราะว่าเราเนี่ยมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปถามเพื่อน ไปถามเพื่อนเอ่ออาจจะสลับกันถามนะคะอ่ากลุ่มกลุ่มที่นะคะเอ่อต้องต้องเติมข้อความของบิงโกเนี่ยอาจจะมีข้อมูลของ darts นะคะก็คือเอ่อนักเรียนเนี่ยได้ฝึกเอ่อการถามถามข้อมูลจากเอ่อเพื่อนนะคะ การใช้ประโยคคำถามนะคะ แล้วก็การตอบโดยใช้ข้อมูลที่เรามีนะคะตอบเอ่อวิธีการหานะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกนิดหนึ่งนะคะเอาเอาให้จบข้อบิงโกไปเลยนะคะ อย่างกับช่องที่หนึ่งเนี่ยเราได้แล้ว เสร็จแล้วพอช่องที่สองเนี่ยตรงนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะคะ ด้านหน้าก็คือคำว่า R คำว่า R นะคะ แล้วก็พอด้านหลังเนี่ยก็คือ or แสดงว่ามี R อยู่ข้างหน้าแล้วมี or เนี่ยอยู่ข้างหลัง แล้วถ้าเกิดว่ามีคำใด ๆ ที่อยู่ระหว่าง R กับ or เนี่ยเราเอามาเติมในช่องว่างได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดู ตรงนี้นะคะ หลัง R ใช่ไหมคะอ่าหลัง R แล้วก็เอ่อก่อน O ก็คือคำว่า to อ่าคำว่า to คำเดียวนะคะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวเราดูซิว่ามีไหมในตารางข้างบน เห็นไหมคะ bingo card เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ไปแล้วแล้วก็คำว่า to ก็ไปแล้ว ฉะนั้นมันจะเหลือ five number กับคำว่า row นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ไม่ยาก ทีนี้เรามาดูตำแหน่งของช่องที่ สาม เนี่ย ก็คือหลังคำว่า mark M A R K แล้วก็ก่อน in นะคะ ไปหามาหลัง mark ก่อน in นะคะ หลัง mark ก็คือ five number อ่า five number ตรงนี้เราต้องเอามา เพราะว่าก่อน in นะคะเราเอา in มาด้วยไม่ได้นะคะเราก็เอา five number มาใส่ตำแหน่งที่ สาม ตรงนี้ เสร็จแล้ว in a อ่ะตรงนี้เนี่ย in a แล้วก็จบประโยคเลยนะคะ แสดงว่าคือหลัง a ไปจนจบ full stop นะคะ หรืออย่างนี้ก็ได้ เราไม่ต้องไปหาแล้ว เราไม่ต้องไปหาแล้ว เพราะอะไร เพราะว่า bingo card and chip เนี่ยใช้แล้ว to ก็ใช้แล้ว five number ก็ใช้แล้ว ฉะนั้นก็เหลือคำว่า row คำเดียวแล้วก็มาเติมได้เลยนะคะ จริงๆแล้วนักเรียนเนี่ยไม่ต้องไปดูเฉลย แล้วก็มาเขียนตอบคุณครูนะคะเเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีข้อมูลให้หมดแล้วนะคะใช้เพียงแค่การสังเกตนะการตั้งคำถามเวลาที่นะคะเเราจะขอข้อมูลจากเพื่อนนะคะเพื่อไปเติมในช่องว่างเนี่ยสมมุติว่าตัวเราเป็น A เพื่อนเป็น B นะคะเราก็ไปถามเลยว่า what game do you like to play นะเราก็เริ่มแปลจากประธานก็คือเธอนะ like to play ชอบที่จะเล่น what game เกมอะไร ทีนี้เวลาตอบถาม you ตอบ I นะคะถาม you ตอบ I เสร็จแล้ว like ตรงนี้เราก็ like to เนี่ยนะ like to play ดึงลงมาหมดเลย เห็นไหมคะอ่า you เปลี่ยนเป็น I like to play ดึงลงมาหมด ส่วน what game ตัดนะคะ do เนี่ยถ้าอยู่ในประโยคคำถามครูบอกแล้วว่าตัดนะคะ ยกเว้น does does เราจะเอา s มาเติมที่คำกริยานะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต่อด้วยเกมที่เราชอบ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยได้รับได้เกมอะไรนะคะเขาก็ให้สมมุติว่าตัวเรานั้นนะคะชอบเกมนั้นนะเพื่อที่จะได้ตอบให้ข้อมูลเพื่อนไปนะโดมิโนอยู่เราก็ต้องตอบว่า I นะคะ like to play domino ตอบถัดมานะคะอ่า how นะ how อย่างไรเนี่ย do we play domino ก็เราจะแปลที่ประธานก็คือ we we พวกเรานะ play แปลว่าเล่น เล่นอะไร domino ก็คือเกม domino how อย่างไรนะวิธีการเล่นบอกว่าอะไรคะเอ่อ you need นะคะ a domino set อ่าต้องต้องมีนะคะชุดเอ่อโดมิโนเนี่ยหนึ่งชุดก่อน There are นะ twenty-eight domino นะคะอ่าจะมีนะตัวโดมิโนเนี่ยนะคะ อ่าแต่ละตัวเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยยี่สิบแปดชิ้นนะ แล้วนะแต่ละชิ้นเนี่ย เอ่อจะเขียนนะคะมีเอ่อเป็นจุดนะคะเอ่อเป็นเลขเป็นจุดว่าศูนย์ถึงหก อ่าบางอันก็เป็นศูนย์บางอันก็เป็นหนึ่งบางอันก็เป็นสองนะบางอันก็สี่ หกนะคะ เอ่อ บนนะด้านใดด้านหนึ่งนะคะของตัวโดมิโนนะคะ ต่อไปเนี่ยนะคะ the player ก็คือผู้เล่นนะคะผู้เล่น who แปลว่าผู้ซึ่งไม่ได้แปลว่าใคร who จะแปลว่าใครก็ต่อเมื่ออยู่ต้นประโยคเท่านั้นนะแล้ว who ถ้าเกิดว่า อยู่ต้นประโยค แปลว่าใครได้ แต่เราต้องดูอีกว่า who เนี่ยอยู่ในประโยคคำถามไหมปิดท้ายประโยคนั้นเนี่ยมี question mark ไหมถ้านะอยู่ต้นประโยคและท้ายประโยคนะเป็น question mark เราแปลว่า who ได้เลยแต่ตรงนี้ who ไม่ได้อยู่ต้นแล้วท้ายประโยคไม่ใช่ question mark แปลว่าใครไม่ได้ ต้องแปลว่าผู้ซึ่งนะคะ อ่าตรงนี้นะผู้เล่นนะผู้ซึ่งนะ put down all seven นะคะก็คือสามารถที่จะทำให้โดมิโนเนี่ยมันล้มลงหมดเลยนะเอ่อทั้งหมดเนี่ยเจ็ดนะเจ็ด of นะ his or her domino first นะ อ่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำให้มันล้มลงได้หมดเลยนะทั้งเจ็ดเนี่ยนะคะเอ่อของตัวโดมิโนของเขาหรือของหล่อนเนี่ย เอ่อ เป็นคนแรกนะเขาบอกว่า I like to play domino ฉันชอบที่จะเล่นโดมิโนแล้วก็ you need ตรงนี้แปลว่าคุณเนี่ยจำเป็นต้องมีอะไรบ้างนะคะ a domino set อ่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเอาจากตรงนี้ไปตอบ อ่า you need you need a domino set คือเขาเอาตั้งแต่ตรงนี้เลย ไปตอบ เอาเอาหมดเลยนะคะจนถึง full stop ด้านล่างนี้เลย นะคะเอาไปตอบเอ่อเกี่ยวกับแนววิธีการเล่นเขาเนี่ยมีข้อมูลมาให้เรา ไหนที่มันหายไป แล้วคำที่หายไปเนี่ยเขาก็กำหนดมาให้แล้วด้วยเพียงแต่มันสลับที่กันอยู่ นะคะ นักเรียนก็ดูว่าคำข้างหน้ากับคำข้างหลังเป็นอะไรเราก็เอาคำตรงกลางจากในข้อความมาได้เลยนะมองแล้วว่ากิจกรรมนี้ง่ายมากนะสามารถทำคนเดียวได้เลยนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเฉลยนะนำนะคำศัพท์คำว่า word words นะคะก็คือคำศัพท์ ภาษาอังกฤษเนี่ยมีอีกคำหนึ่งนะคะที่แปลว่าคำศัพท์เหมือนกันก็คือ vocabulary นะ of เนี่ยก็คือของของ of the day ก็คือของวันนี้นะคะอ่าคำว่า row เนี่ยแปลว่าแถวนักเรียนต้องจำความหมายนะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปเติมนะคะเอ่อให้เหมาะสมใน ประโยคเอ่อด้านล่างนี้นะคะว่าคำไหนจะไปเหมาะกับข้อไหนนะคะ แถวแล้วก็ตรงนี้คะแนน ตรงนี้ก็คือคู่ต่อสู้นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือเอาออกนะคะ อันนี้ก็คือขว้างนะคะ ดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งบอกว่า I want to sit นะคะ ก็คือฉันเนี่ยต้องการที่จะนั่ง ต้องการที่จะนั่ง in the front row row นะคะ ก็คือต้องการที่จะนั่งในแถวหน้า แถวหน้าสุดเลย front แปลว่าหน้า ต่อไปข้อที่สองนะคะ you ก็คือเธอเนี่ย win แปลว่าชนะ ชนะ when you can นะ เมื่อนะคะ เธอ can แปลว่าสามารถ สามารถทำอะไร remove all ก็คือเอาเนี่ย เอาอะไร เอาอะไรออก เอานะคะ checker checker ก็คือตัวหมาก horse ตัวหมาก horse นะ apostrophe s ตรงนี้แปลว่าของ หมาก horse ของคู่ต่อสู้เนี่ย คือเรากินมาเป็นของเราหมด เราสามารถที่จะเอาออกมาจากกระดานการเล่นนะคะ แล้วเอ่อเอามาเป็นของเราหมดเนี่ย ตรงนี้เราต้องเติมคำว่าคู่ต่อสู้ลงไป ข้อที่สองนะคะ ต่อไปข้อที่สามเนี่ย my friend ก็คือเพื่อนของฉัน เพื่อนของฉันเนี่ยตรงนี้ครูจะเลือกขว้างนะคะอ่าขว้างเพราะมันเป็นเกี่ยวกับบอลนะคะ ลูกบอลนะคะอ่าขว้างลูกบอลนะคะเอ่อ back over the fence the fence นะคะ ก็คือขว้างลูกบอลนะเอ่อกลับนะ กลับไปเหนือ เหนืออะไร เหนือรั้วก็คืออาจจะมีนะลูกบอลจากเพื่อนบ้านเนี่ยข้ามมาที่รั้วเราแล้วก็ขว้างเอ่อกระโดดข้ามรั้วกลับไปนะ ต่อไปสี่นะคะ they they ก็คือพวกเขา พวกเขานะคะอ่า remove remove ก็คือเป็นการกำจัดนะ เอาไปทิ้งนะคะ remove อะไร rubbish ก็คือขยะนะคะ from the backyard จากนะคะอ่าจากหลังบ้านนะ ต่อไป five เนี่ย ข้อ ห้า the final นะ score อ่า ตรงนี้มันจะเหลือสกอร์สุดท้ายแล้วนะ final score นะคะ was นะคะ three zero ก็คือเอ่อชนะขาดเลยก็คือ สามต่อศูนย์นะคะชั่วโมงหน้าเนี่ยจะมาเรียนเกี่ยวกับ sport sport เนี่ยแปลว่ากีฬา กีฬาที่เป็นไง extreme แปลว่าสุดขั้ว คงจะประชนผจญภัยมาก คงจะไม่ใช่กีฬาธรรมดา คือคนที่กล้าเสี่ยงนะคะ อาจจะกล้าเล่นนะคะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายอะนะคะ Is it just a game นะคะ มันก็เป็น just แปลว่าเพียง มันเป็นเพียงนะ เกมเกมหนึ่งนะคะ sometimes บางครั้งนะ you win นะ คุณชนะ sometimes you lose บางครั้งคุณก็แพ้ อ่า ก็จริงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกมนะคะ ใบความรู้เขาบอกว่า how to เนี่ยแปลว่าวิธีการ วิธีการ play ก็คือเล่นโดมิโนอ่า recreation เนี่ยพูดหลายครั้งแล้วแปลว่านันทนาการ and free time และเวลาว่างนะคะ fun game ก็คือเกมที่สนุก ทีนี้อุปกรณ์นะคะ how to play นะวิธีใบงานเนี่ยชื่อว่าวิธีการ how to แปลว่าวิธีการคำว่า how to เนี่ยแล้วต่อด้วยคำกริยาเนี่ยจะแปลว่าวิธีการนะทำอะไรวิธีการเล่นนะคะเจอในข้อสอบ O-NET ด้วยนะคะเอ่อ how to เนี่ยนะคะต่อไปบัตรข้อมูลเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า I like to play แล้วก็ต่อด้วยเกมนะคะฉันเนี่ยชอบที่จะเล่นอะไรตัวอย่างการสนทนาแล้วก็ได้นะคะเรียนรู้ไปแล้วด้วยเมื่อกี้นะคะอ่า what game do you like to play นะคะก็คือเธอนะ like to play ก็คือชอบที่จะเล่น what game เกมอะไรคำตอบ I like to play นะคะแล้วก็ต่อด้วยเกม domino หรือว่าเราจะตอบว่า dart หรือเราตอบว่า chess หรือว่าเราจะตอบว่า checker นะคะหรือ bingo นะคะต่อไป how do you play ก็คือ you แปลว่าเธอ play เล่นนะ domino นะคะ how อย่างไรอ่าเราก็อธิบายโดยนะคะนำนะคำที่เขาให้มาในบัตรคำเนี่ยมาตอบนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะอ่าตรงนี้เขาบอกว่า you need นะคะ a domino set นะคะ there are twenty-eight domino นะคะแล้วก็ marked with นะคะ zero to six นะคะ on the face side แล้วก็ the player that put down all seven of his or her domino first นะคะเอ่อ win the game นักเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยไปดูที่เฉลยนะคะคือไม่ยอมคิดเองนะคะพอไปดูที่เฉลยแล้วเนี่ยถูกหมดเลยนะคะแต่คุณครูเนี่ยนะคะก็จะนะคะสร้างใบงานขึ้นมาเองนะคะจากนะเอกสารตัวนี้นะที่คุณครูได้อัดวิดีโอนะทบทวนให้นักเรียนไปนะคะ